มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 11 ข้อที่ 16 ถึงข้อที่ 19 ความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสว่า เราจะเปรียบคนยุคนี้กับสิ่งใด เขาเป็นเสมือนเด็กๆที่นั่งตามลานสาธารณะร้องบอกเพื่อนๆว่าพวกเราเป่าขลุ่ยพวกเจ้าก็ไม่เต้นรำ พวกเราร้องเพลงโศกเศร้าพวกเจ้าก็ไม่ร่ำไห้ จรมาไม่กินไม่ดื่มเขาก็ว่าคนนี้มีปีศาจสิง บุตรแห่งมนุษย์มา กินและดื่ม เขาก็ว่าดูสิ นักกินนักดื่มเป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปรีชาญาณของพระเจ้าผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ถูกต้องโดยกิจการ จรมาไม่กินไม่ดื่ม เขาก็ว่าคนนี้มีปีศาจสิง บุตรแห่งมนุษย์มา กินและดื่ม เขาก็ว่าดูสินักกินนักดื่มเป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปรีชาญาณของพระเจ้า ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ถูกต้องโดยกิจการ คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสประณามทัศนะท่าทีของคนยุคนั้น พระองค์ตรัสประณามทัศนะท่าทีของคนในยุคของพระองค์ เพราะไม่ว่าพระองค์จะตรัสหรือจะทำอะไรก็ตาม คนในยุคของพระองค์พวกเขาก็จะยึดทัศนะที่ตรงกันข้ามเสมอ พวกเขาชอบเยาะเย้ยและไม่เชื่อ ทั้งนี้เพราะว่าพระองค์นั้นท้าทายวิถีชีวิตอันสะดวกสบายมั่นคงและถือตนเองเป็นสำคัญของพวกเขา ในชีวิตของคนเราหลายครั้งครับ หลายครั้งเราก็แก้ตัวให้กับความไม่เสมอต้นเสมอปลายของตนเอง ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมเราถึงแก้ตัวให้กับความไม่เสมอต้นเสมอปลายของเรา เพราะถ้าเราฟังพระเจ้า เราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงแนวทางการดำเนินชีวิตของเรา สิ่งที่เราเห็นด้วยตา อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่เป็นดังที่เราคิด สิ่งที่เราคิด อาจจะไม่ใช่อาจจะไม่เป็นอย่างที่เราเห็น บุตรแห่งมนุษย์มากินและดื่ม เขาก็ว่าดูสิ นักกินนักดื่มเป็นเพื่อนกับคนเก็บภาษีและคนบาป แต่พระปรีชาญาณของพระเจ้าผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ถูกต้องโดยกิจการ ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลา ทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ